ครับ สวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ พบกันสายๆนะครับวันประจำวัน พุธที่ 9 มิถุนายนนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางจีนภาคเช้านะครับ จีนกว่าจะเจาะได้กับไปรอบที่4นะเมื่อวานนี้พิกัดเด้งบนล่างเหมือนเดิมนะครับ ท้าย 2 ท้าย 8 นะครับ ก็ เริ่มจะแนวแล้วเริ่มจะแนวเริ่มจะมาแล้วนะเริ่มจะมานิดๆแหละ <laughs> ยังไงเช้านี้พิจารณาดีๆก่อนที่จะตามนะครับ ท่านใดที่จะหวังว่าโอเค เมื่อคืนหุ้นเดินดีและเช้าจะเดินดี แต่เผอิญเมื่อวานไม่ได้ตามและวันนี้จะตามพิจารณาดีๆก่อนตามนะครับ โดดไปโดดมาไม่มีผลดีกับคนเล่นนะครับ ลองตามท่านใดท่านหนึ่งไปทักอาทิตย์หนึ่งนะครับเชื่อผมครับหรือไม่ก็ลองตามไปสักเดือนนึงเลยนะครับทักอาทิตย์2อาทิตย์ก็ได้แล้วแต่นะครับ จีนเช้าประจำวันที่ 9 เดือน 6 ปี 64 นะครับ จีนเช้าวันนี้เดือน 8 ครับ เจาะครับ 08 38 68 78 98 ครับ แล้วก็ 9009 ครับ ผมว่าถ้าไม่ว่าลบหรือบวก ผมว่าน่าจะเป็นท้าย 0 ท้าย 9 นะครับ ถ้าขึ้นบวกก็น่าจะเป็น 8 บนนะครับ ร้อยมัด 0 เข้าไปครับ ร้อยสักครู่นะครับ 2 0 2 4 ร้อยไม่ 0 ก็ 4 นะครับ ไปแป๊บนึงนะครับ 7 9 5 2 มันเป็นเลขคู่หมดเลย มันเป็นเลขคู่อยู่ แต่ผมจับตัวรองผมแล้วกัน 0 แล้วกัน ถ้ามา 4 ต้องขออภัยแล้วกัน ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นจีนเช้านะครับ ยังไงพิจารณาดีๆก่อนที่จะตามนะครับ เดี๋ยวเจอกันในฮั่งเส็งครับ เมื่อวานฮั่งเส็งวิกัดกระเด้งบนล่างทั้งเช้าทั้งบ่ายครับ แต่เจาะยังไม่มานะครับ ขาลูดเอาง่ายๆการเล่นพิกัดยังไงเดี๋ยวผมพูดในคลิปต่อๆไปแล้วกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ รวยสำหรับจีนเช้านะครับ อย่าลืมนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ